10 อาชีพสุดปังสายวิศวะสำรวจมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ใครเรียนปวช ปวส ช่างสำรวจก็จะต่อตรีวิศวะสำรวจเนี่ยแชร์ไลฟ์ที่ออกไปนะครับทำไมต้องมีวิศวะสำรวจครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะรู้ได้ไงครับ เรารู้ได้ไงว่าโลกกลมหรือโลกแบนครับน้องอัน เพราะว่าวาสโกดาโกมาเนี่ยเขาล่องเรือออกไปครับ เพื่อพิสูจน์ว่าโลกเนี่ยแบนหรือกลมครับ ปรากฏว่าเรือเนี่ยมันไม่ตกเหวนะครับ แล้วเขาค้นพบทวีปยุโรปครับ แล้วมันมีลัทธิโลกแบนครับน้องอันเขาเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยล่องเรือออกไปไกลๆเนี่ยเราจะตกเหวครับแล้วตายครับ เขาเลยไม่กล้าล่องเรือออกไปครับ แล้วพอวาสโกดาโกมาเนี่ยเจอพวกทวีปยุโรปก็เจอกับชาวเผ่าครับ เผ่ากินคนครับ แล้วเผ่ากินคนเนี่ยก็เป่าลูกดอกอาบยาพิษใส่วาสโกดาโกมาครับ ปรากฏว่าวาสโกดาโกมาเนี่ยหลบได้ครับ แล้วเขาก็เอาไอติมแมกนัมเนี่ยส่องใส่ <laughs> เผ่ากินคนครับหัวแตกเลยครับน้องอั๋นแล้วหัวหน้าเผ่ากินคนก็บอกว่า โอ้ชาบูชาบูเอ้ยนี่เป็นเทพเจ้าแน่นอนไอ้ห่ามึงเป่าไอติมแมกนัมใส่หัวลูกเผ่ากูหัวแตก <laughs> แล้วมันก็กราบวาสโกดากาบ้าครับเป็นพระเจ้าครับ นี่คือประวัติศาสตร์ของการสำรวจสมัยก่อนครับ พี่ล้อเล่น <laughs> พี่ดูหนังเยอะครับ แต่ว่า <laughs> เรื่องจริงเนี่ยอาจจะตื่นเต้นกว่านี้ครับน้องเพราะน้องจะเจอชาวเขาชาวป่าครับน้อง ที่มันเอาหอกได้โยนพุ่งใส่น้องครับ นะคะที่น้องนี่มีไอติมแมกนัมแล้วครับ <laughs> อารยธรรมเนี่ยมันต่างกันเป็นร้อยปีเลยครับ ซึ่งวิศวะสำรวจนี่แหละทำงานพวกนี้ครับ ไม่งั้นเขาจะรู้ได้ไงว่าโลกกลมหรือโลกแบนครับ หน้าที่ของเขาเนี่ยคือศึกษาเส้นทางเพื่อไปทำแผนที่นะครับ ในสมัยก่อน นาซาโกหก <laughs> เนี่ย แล้วพี่ก็ซื้อหนังสือแผนที่ดีครับมันชื่อว่าแผนที่ 76 จังหวัดทั่วไทยครับ อัปเดตใหม่ปี 2553 ครับ น้องก็ คิดเอาเองนะครับ ว่าหนังสือเล่มนี้เก่ากี่ปีครับ เอา 2568 ได้ลบ 2553 ครับ หนังสือเล่มนี้มีอายุ 15 ปีครับ แล้วคือว่าทำไมเราต้องซื้อหนังสือแผนที่ครับ เพราะอะไรครับ เพราะสมัยก่อนเดี๋ยวมันยังไม่มี Google Map ครับ เมื่อ 15 ปีที่แล้วเนี่ย Google Map เนี่ย มีมานาน 5 ปีแล้วครับ แต่ว่า ทำไมพี่ถึงจะต้องซื้อหนังสือแผนที่ที่เป็นกระดาษครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตสมัย 15 ปีที่แล้วเนี่ยมันช้าครับ ถ้าน้องสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต AIS บนมือถือเนี่ยน้องต้องจ่ายรายเดือนเป็นพันครับ สมมติน้องจะขับรถใช่ไหมแล้วน้องจะเดินทางจากกรุงเทพไปสิงห์บุรีอย่างเงี้ย แต่น้องเกิดมาไม่เคยไปสิงห์บุรีมาก่อนเนี่ย แล้วน้องเปิด Google Map ขึ้นมานะครับ เมื่อ 15 ปีก่อนเนี่ย มันอาจจะใช้เวลาเป็นชาติในการ refresh หน้าจอมือถือนี่ครับน้อง ในขณะที่น้องซื้อแผนที่กระดาษเนี่ย น้องเห็นทันทีครับว่ากูจะใช้ถนนเส้นอะไรครับ อันไหนเป็นเส้นเมนอันไหนเป็นทางลูกรังครับ แล้วหนังสือพวกนี้ชอบแนะนำร้านอาหารด้วยครับ พี่เลยซื้อหนังสือเล่มนี้มา <laughs> ซึ่งปัจจุบันมันไม่อัปเดตแล้วครับมันมีร้านอาหารผุดขึ้นมาเดี๋ยวเป็นร้าน เป็นพันที่เลยครับในแต่ละจังหวัด ไม่ดูผมเก่ง <laughs> สมัยก่อนนะพี่ทำเพจท่องเที่ยวด้วยครับ ทีนี้เนี่ยหนังสือท่องเที่ยวแผนที่พวกนี้มันมาได้ไงครับ มันเกิดจากวิศวกรสำรวจได้ขับรถออกไปนะครับเพื่อดูครับแล้วเอากล้องไปถ่าย ภูมิ เขาเรียกอะไรวะ geology ภูมิประเทศพวกนี้ครับ นี่คือการสำรวจในอดีตครับ สมัยที่ Google Map เนี่ยยังไม่ดีครับแล้วก็ยังไม่มีระบบ ดาวเทียมที่ดีครับ แล้วทีนี้เนี่ย วิศวะสำรวจทำอะไรก็ศึกษาเกี่ยวกับการวัดครับวัดอะไร คืออย่างนี้ภูมิประเทศเนี่ย มันเป็นแบบขรุขระใช่ไหมสมมติน้องดูภูเขาเนี่ย ภูเขาบางที่อาจจะเป็นภูเขาหัวโล้นหรือว่ามีรูเป็นเขาทะลุ เช่นเขาทะลุที่ชุมพรเนี่ยที่กาแฟดังๆเนี่ยมันจะมีรูครับ ถ้าน้องบีมเนี่ยขับรถผ่านแยกเขาปีบที่ชุมพรนะครับแล้วเลี้ยวเข้าไปในแยกเขาปีบเนี่ย น้องจะเห็นภูเขาอันหนึ่งเนี่ยมันมีรูตรงกลางครับ ซึ่งวิศวะสำรวจเนี่ยต้องเก่งเรื่อง รูปทรงเลขาคณิตครับ เพราะก็จะทำให้ภูมิประเทศที่มันขรุขระหรือไม่เท่ากันเนี่ยให้เป็นรูปทรงเลขาคณิตครับ เช่นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้ครับ คือศึกษาการวัดและทำแผนที่ครับเพื่อกำหนดพิกัด GPS เนี่ยในแผนที่ครับ แล้วเขาก็สอนเรื่องการใช้เทคโนโลยีครับพวก LiDAR ครับ drone mapping ครับ หรือว่า ใช้ในโครงการก่อสร้างครับโครงสร้างพื้นฐานถนนสะพานอะไรพวกนี้ครับ หรือใช้ในระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับหรือ GIS สวัสดีครับน้องซิมเรต ทำไมพม่าเรียกร้องเรียกไฟฟ้า ใจเย็นครับอย่าเพิ่งถาม ทีนี้เนี่ยเรียนวิศวะสำรวจต้องมีทักษะอะไรบ้างเขาเรียนอะไรบ้าง ต้องเรียนคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ใช้ได้ครับเพราะอะไร เพราะน้องต้องเจอแคลคูลัส3ตัวนะครับในระดับมหาลัย แต่น้องถ้าน้องไม่รู้ว่าแคลคูลัสยากแค่ไหนแล้วน้องต้องถามน้องซันครับ เพราะน้องซันเนี่ยเรียนแคลคูลัสมา3ตัวครับ น้องเนี่ยจะเจอ integrate 3ชั้นนะครับถ้าน้องห่วยแคลแต่น้องจะติด F ครับ แล้วน้องก็ต้องเก่งฟิสิกส์ด้วยนะครับฟิสิกส์กับห้องแลบฟิสิกส์ครับมันมีเรียนพวกนี้ครับ แล้วมันให้เขียนโค้ด Python ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยครับถ้าน้องเรียนวิศวะสำรวจ มันก็มีพื้นฐานเขียนแบบวิศวะครับเขียนแบบ AutoCAD 2D 3D ครับ แล้วพอขึ้นปี2เนี่ยมีเรียนวิชา AI ด้วยครับ AI เบื้องต้นครับ ดูว่า AI ทำงานยังไง <laughs> น้องอั๋นบอกไม่ยากครับผมได้แคลคูลัส B บวกครับพี่ แต่น้องอั๋นเรียนแคลไปแค่2ตัวเองครับ แล้วก็เรียนพวก Geometric ครับน้อง พวก วิชาพวกสำรวจภาพถ่ายทางอากาศครับ Remote Sensing สำรวจระยะไกลครับ คือดูว่าดาวเทียมเนี่ยยิงพิกัดออกมาแล้วโดนวัตถุเนี่ย เพื่อดูว่าภูเขาเนี่ยสูงแค่ไหนครับดูปริมาตรภูเขาอะไรพวกนี้ครับ วัดหาพิกัดบนผิวโลกด้วยระบบดาวเทียมครับ หรือเรียนวิชาสำรวจภาคพื้นดินครับ Ground Survey หรือว่า สำรวจพวก การไหลของน้ำครับชลศาสตร์เขื่อนพวกนี้ครับอ่างเก็บน้ำ เราจะระบายน้ำยังไงครับไม่ให้ท่วมไร่นาชาวบ้าน เรียนพวกนี้หมดเลยครับเราต้องมีพื้นฐานด้านวิศวโยธาด้วยครับ เขาก็จะปูพื้นวิชาวิศวโยธานะครับ ช่างรังวัดอะไรพวกนี้ อุทกวิทยาก็ต้องเรียนครับ หรือว่าการสำรวจที่ใช้ในการก่อสร้างครับเช่นเราเนี่ยจะทำอุโมงค์ลอดภูเขาเนี่ย หรือว่าทำรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเราต้องทำไงครับเราจะระเบิดภูเขายังไงครับ หรือทำเหมืองครับเจาะลงไปลึกๆเนี่ยทำไงไม่ให้เหมืองถล่มครับ เราต้องจ้างช่างสำรวจเนี่ยมาคิดเรื่องพวกนี้นะครับไม่ใช่วิศวโยธาครับ งานสำรวจเนี่ยมันเป็นงานที่เฉพาะทางครับ หรือเราจะสร้างทางด่วนจากบางปะอินเนี่ยไปโคราชเนี่ย เราจะต้องตอกตอหม้อสูงเท่าไหร่ครับเพื่อเป็นฐานทางด่วนพวกนี้ เขาใช้ช่างสำรวจนะครับไม่ใช่ช่างโยธาครับ ต้องเรียนพวก Geodesy พิภพครับน้อง เรียนวิชาดาราศาสตร์ด้วยครับ ไม่ใช่เป็นหมอดูดวงดาวนะครับแต่น้องต้องเรียนรู้ครับ ว่าระยะห่างระหว่างดาวเทียมกับพื้นดินเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ครับ ดาวเทียมทำงานยังไงครับ หาปริมาตรครับน้อง ความห่างความสูงเตี้ยของภูเขาอย่างเงี้ย แล้วก็การปรับแก้อะไรพวกนี้ครับ พออยู่ปี3เทอม2ก็เรียนพวกรังวัดดาวเทียมครับสำรวจภูมิประเทศภาคสนามครับ ลงพื้นที่เอากล้องไปถ่ายภาพครับแบบนายช่างรังวัดที่ดินครับ เพื่อเก็บภูมิประเทศครับว่ามัน มีปริมาตรยังไงครับ กว้างคูณยาวคูณสูง การสำรวจข้อมูลระยะไกลขั้นสูงอะไรพวกนี้ <laughs> แล้วปี3ซัมเมอร์ก็ฝึกงานครับ อาจจะไปฝึกงานกรมที่ดินอะไรอย่างงี้ครับ กรมโยธาอย่างเงี้ย หรือกรมชลประทานก็ได้ ส่วนปี4ก็ทำโปรเจกต์ครับ สำรวจภาพถ่ายทางอากาศครับ UAV คือ UAV คืออะไรคือโดรนครับ คือ unmanned ครับ <laughs> คือเขาเรียกว่าอะไรวะ คือโดรนอะที่ไม่มีคนขับโดรนไร้คนขับ คือเราเนี่ยบังคับโดรน AGI เนี่ย เพื่อไปสำรวจเก็บภาพถ่ายทางอากาศครับเพื่อเอามาใช้งานนะครับ นี่แหละคือวิชาทั้งหมดที่เราจะเรียนครับ ใครอยากเป็นช่างรังวัดนายช่างรังวัดจะต้องเรียนอันนี้ครับ และทีนี้ทักษะที่จำเป็นเนี่ยในการเป็นวิศวกรรมสำรวจเนี่ยคืออะไรครับ เราต้องใช้เครื่องมือสำรวจเป็นครับพวก Total Station ครับ GNSS หรือใช้ซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการสำรวจนะครับ AutoCAD เขียนแบบครับ Civil 3D ครับ หรือ ArcGIS ครับ หรือต้องวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่เนี่ยเก่งครับ และอาชีพ10อาชีพของคนจบวิศวะสำรวจเนี่ยคืออะไรครับ อาชีพแรกคือวิศวกรสำรวจนะครับ ไปสำรวจที่ดินครับ เพื่อก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานครับ สร้างถนนสร้างสะพานเจาะอุโมงค์พวกนี้ครับ วิศวกรสำรวจทำงานที่ไหนได้บ้างกรมโยธากรมที่ดินครับกรมชลอะไรพวกนี้ครับ หรือกรมแผนที่ทหารครับ อาชีพนี้เนี่ยต้องเดินทางแล้วก็ทำงานกลางแจ้งนะครับ ไปเก็บภาพถ่ายครับถ่ายรูปครับ หรือจะเป็นนักวิเคราะห์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ครับหรือ GIS Analyst ครับ น้องก็สมัครงานพวกบริษัทจิสดาพวกนี้เพื่ออะไร เพื่อเก็บภาพถ่ายทางดาวเทียมใช่ไหมวิเคราะห์ออกแบบเชิงพื้นที่ครับ เพราะเราจะสร้างอุโมงค์ยังไงครับ <laughs> หรือสร้างทางด่วนยังไงครับสร้างสะพานสร้างถนนยังไง ต้องมีทักษะการใช้ซอฟต์แวร์ GIS นะครับ แคลเจอหุ่นยนต์แค่2ตัว <laughs> น้องเนี่ยต้องเจอเหมือนโยธาเลยครับถ้าน้องเรียนวิศวะสำรวจ อาชีพที่3คือนักรังวัดที่ดินครับก็ทำงานกรมที่ดินครับ น้องต้องสำรวจแล้วทำเอกสารเกี่ยวที่ดินครับต้องรู้กฎหมายที่ดินนะครับ ต้องรู้กฎหมายเกี่ยวกับการครอบครองปรปักษ์เช่นถ้าเราเนี่ยไปยึดที่ดินของคนอื่นเนี่ยที่ทิ้งร้างมา10 ปีเนี่ย เราก็เป็นเจ้าของที่ดินอันนั้นได้ครับ หรือเราจะเป็นวิศวกรสำรวจโครงสร้างพื้นฐานก็ได้ครับทำถนนทำรถไฟ โครงสร้างขนาดใหญ่ หรือเป็นนักสำรวจเหมืองแร่ก็ได้ ถ้าใครจะทำเหมืองเนี่ยเขาต้องจ้างนักสำรวจนะครับก่อนที่จะไประเบิดภูเขาเผากระท่อม ก่อนจะเจาะลงไปลึกๆ หรือเป็นนักสำรวจพลังงานครับทำงานบริษัทปตท.สผ.พวกนี้ครับ ในการขุดเจาะน้ำมันหรือก๊าซครับ ก่อนที่จะสำรวจ หรือเจาะลงไปเนี่ยเราต้องจ้างนักสำรวจมาสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งถามครับ หรือจะเป็นวิศวกรสำรวจด้วยโดรนครับเนาะจะมีทักษะในการใช้โดรน DJI พวกนี้ ในการบินโดรนเพื่อไปสำรวจภูมิประเทศนะครับ แล้วก็พวกไลด้า สำรวจเพื่ออะไรเพื่อสร้างโมเดล3มิติครับ เพื่อป้อนข้อมูลเข้าไปในแอป GIS ครับ หรือบางคนจะไปเป็นนักทำแผนที่ทางทะเลก็ได้ครับ คือใช้โดรนใต้น้ำครับ <laughs> ล่องเรือไปแล้วก็ทิ้งโดรนลงไปข้างใต้ทะเลครับแล้วให้มันลงไปเก็บภาพถ่ายทางทะเล ดูว่าทะเลเดินลึกลงไปกี่กิโลเมตรครับ เพื่อดูโครงสร้างใต้น้ำครับ ทำพื้นที่เพื่อการเดินเรือ หรือขุด อะไรอะท่อส่งก๊าซใต้น้ำอย่างเงี้ยก็ต้องทำครับ หรือจะเป็นทำงานสายสิ่งแวดล้อมครับเป็นสาย GIS สิ่งแวดล้อมครับ ดูว่าอะไรความหนาแน่นของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยจากภาพถ่ายทางอากาศเป็นยังไงครับใช้ดาวเทียมครับ วิเคราะห์ครับว่าตรงไหนเนี่ยน้ำกำลังจะท่วมนะครับหรือน้ำกำลังจะแล้ง หรือว่าวิเคราะห์เกี่ยวกับเขื่อนครับ ปีนี้เนี่ยเป็นลานินญาอ่อนๆครับ คือมันจะไม่ค่อยร้อนครับแต่น้ำเยอะ หรือบางคนก็เป็นอาจารย์หรือนักวิจัยครับที่สอนคณะวิศวกรรมสำรวจก็ได้ นี่แหละครับคือทั้งหมด10อาชีพครับ